อะไรนะ
หนูกินอะโวคาโดแล้วค่ะ
กินอะโวคาโด โอ้โหกัด
โอ้ยกัดช้อนด้วย
กัดช้อนเหรอมันเคี้ยวเหรอลูก เออเด้อกัด
อร่อยไหมคะ
การดูด้วย
อร่อยไหมคะ
เอาหม่ำอีกที่หม่ำจ้ะ โอ้ยกินอะโวคาโดด้วย ป้าป๋าทำให้เห็นไหม ป้าป๋าทำให้ปั่นให้
ทูจ้ายังทูจ้าทูจ้าก่อนลูกทูจ้า
ดูจ้า อืมอร่อยอร่อยใหญ่เลยอร่อยอร่อยเลย
กัดช้อนยายทำไมอ่ะ
ช้อนมันนิ่มอ่ะช้อนมันนิ่ม ช้อนทำด้วยซิลิโคน ซิลิโคนอย่างดี
ทูจ้ายังทูจ้า
อ้าว นี่แหละครับ
โอเค
ช่วงบ่ายมาก็กิน อะโวคาโด
พอแล้วเหรอ มันเขี้ยว
มันเคี่ยวช้อนมันเคี่ยวช้อน เออ ก็สนุกสนานไปวันๆครับเลี้ยงหลาน เช้าต้องกินข้าวบ่ายต้องกินนมอะไรต่างเนี่ย เย็นๆก็กินอะโวคาโดแล้วก็สักครู่หนึ่งก็ อาบน้ำรอแม่ใช่ป่ะ
ทูจ้ายังทูจ้า
โอเคผมชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับในช่อง YouTube ประทีปสมบูรณ์บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย